สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย EP ที่ 528 คลิปนี้พบกับขุนศอกอำมหิตหรือสดบดเก๋าแต่เก๋าของแท้ไซโยกพุ่มพันธ์ม่วงปะทะกับหูยาเฟย นักชกชาวจีน เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2558 หรือ 2015 ในรายการ Wu Lin Feng World Championship 2015 ที่ประเทศจีน กติกาคิกบ็อกซิ่งกำหนด 3 ยก ยกละ 3 นาที ในพิกัดน้ำหนัก 70 กิโลกรัม เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เอามาดูสัดส่วน หูย่าเฟยอายุ 21 ปี 177 คือส่วนสูงแล้วยังไงกรรมการเอาฟังเด้อห้ามใส่ศอกเด้ ห้ามใส่เข้าแต่ว่าตีได้ทีเดียวนะกอดฟัดเฟี้ยงกันกับว่าได้แยกก็คือแยกเข้าใจเนาะไปเข้ามุมพันนะ <laughs> เป็นยังไงหูย่าเฟย 21 ปี น้ำหนัก 70 กิโลกรัมเท่ากัน ขวามือนั่นแหละ ไซโยกพุ่มพันธ์ม่วงของเราตอนนี้อยู่ซ้ายมือกางเกงดำโอ้โหทีบสกัดตับฟรีห้าไว้ก่อน ตอนนั้น อู้โหขี้เกียมฟาดหางครับพี่น้อง เป็นยังไงโดนมัดซ้ายขวาเข้าไปโอ้กระโดดเตะอีกเป็นยังไงห้าวเหลือเกิน 21 ปี ไซโยกของเรา 32 ห่างกัน 11 ปีหาได้มีปัญหาไหม อย่าเอาความสดบทความเก๋าเตะขวาเข้ามายังก็เตะซ้ายคืนอย่าซ้ายขวาล็อกของคอยล็อกของคอยแยกกันยังวะ ส่วนสูงของเราก็เสียเปรียบส่วนสูง 172 เท่านั้นเองแต่เราได้เปรียบอายุ 32 <laughs> น้ำหนัก 70 กิโลกรัมเท่ากันเป็นยังไง จดจ้องกลางเวทีจะสกัดด้วยถีบเตะซ้ายก็ถีบสกัดไว้ด้วย หูย่าเฟยซ้ายขวาซ้ายขวาเข้าไปยังไงไซโยกยังไม่ตอบโต้โดนถีบเอ้าโอ้ล็อกโอ้จะศอกเหรอไม่ให้ใช้ศอกนะ มัดไปชั้นชิดนั่นเองเหมือนจะใช้ศอกแต่นี่ รู้ไหมเอาความเก่าบทความสดสิ ธรรมดาซะที่ไหนไซโยกของเราเป็นคนพิษณุโลก แต่เป็นเขยเมืองอุบลยังไงยังไง ขยับเข้าหา มวยซ้ายนี่คือไซโยกของเราอยู่ซ้ายมือนี่แหละเอาซ้ายขวาเข้าไป เอาความเก๋าบทความสด หรือจะเอาสดบทเก๋าพี่เตะน้องว่าไงน้องโดนยับซ้ายไปอีกทีหนึ่งเลย ขวาบ้องหูไปทีหนึ่งซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โห อ้าวถีบแง่งเขาเรียกว่าแง่งดากถีบ <laughs> ถีบเหมือนพวกคาราเต้นั่นแหละ ว่ายังไงขยับเข้าหาขยับเข้าหาจะเอาความสดบทความเก๋าเหรอดูที่ของ เก๋าความเก๋าคือของแท้ไหม ของแท้ไหม ยังไงยังไงต้องดูกันให้ครบ มวยคู่นี้มีปัญหาอะไรไหมคอยดูกันแล้วกันว่ากำหนดกติกา3ยกนี่จะ3ยกได้จริงหรือเปล่าซ้ายขวาซ้ายขวาโดนหมัดซ้ายเข้าไปกระเด็นไป300 เมตรเอาหมดยกแรกแหกมัน <laughs> เอา เป็นยังไงเอามี slow motion ให้ดู replay โดนเตะซ้ายเข้าไปซ้ายขวาซ้ายขวาเข้ามาโอ้โหโดนหมัดสุดเลย <laughs> ขวาเข้าไป ตรงกรามนั่นแหละซ้ายขวาซ้ายขวา เต็มใบหน้าเลยยังไงยังไงกระโดดโอ้โหเตะสองชั้นพี่น้อง ติดกาดเสียรู้แผนเฮ้ยยกสองพะนะ เอาแค่นี้ก็เอาละท่านผู้ชม ไม่ต้อง one piece two piece หรอกเอา ขยับเข้าหาโดนเตะซ้ายที่หูโดนเตะซ้ายโอ้ซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โหรัวกันยังปืนกลอ๋อยังไงเดินเข้าหาที่ไส้โยก กลัวที่ไหนกลัวที่ไหน เอาถูกมั่งไม่ถูกมั่งช่างมันลุยไปก่อน โอ้โหกะบ้องหูกันเนี่ยทีบสกัดตับฟีฮาไปก่อนกลัวซะที่ไหนกรรมการจดจดจ้องจ้องจะไปทางไหนดี <laughs> อย่าบังครับพี่ อย่าบัง ยังไงต่อ ขยับเข้าหาสั้นกว่าสั้นกว่าอายุเยอะกว่า11 ปีหาได้มีปัญหาไหม นึกว่าเราจะแก่แล้วแก่เลยเหรอแก่แล้วแก่เลยเหรอโอ้โห สายสลับบนบนสลับล่างล่างสลับบนเหมือนกันซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โหไม่มีน้ำหนักแต่ได้ใจ ท่านผู้ชมหรือได้ใจกรรมการไหมโดนเตะอู้หู วืดไป เอ้า ท่านประธานหรือใครเนี่ยนักมวยหรือใครอ่ะดูไม่ทันเอ้า ยังไงยังไง งานนี้มี เซียนเขาเรียกว่าระดับอาจารย์มานั่งดูไม่ว่าจะเป็นคาราเต้ยูโดอะไรอย่างเงี้ยวัดเส้าหลินหรือเปล่าไม่รู้มานั่งดูด้วย ในงานนี้ปรมาจารย์ว่างั้นเถอะเจอมวยไทยนี่ขนาดไม่ได้ใช้ศอกนะเนี่ย ถ้ากติกามวยไทยของเราเนี่ยโหกอดคอได้โยกเขาได้ 3-4 ครั้งไม่ว่ากัน คิกบ็อกซิ่งนี่ก็แหมจริงๆเลยเอาซ้ายขวาซ้ายขวาเข้ามายังไงต่อโอ้โหโยนเข่ายาวๆซ้ายขวาตบบ้องหูไปทีหนึ่งให้ขี้หูเต้นระบำก่อนกติกาพวกนี้มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เอากังฟูบวกกับมวยไทยให้เป็นคิกบ็อกซิ่งตั้งแต่ปี 2592 2492 หรือ 93 อ่ะ มาเป็นคิกบ็อกซิ่งเพื่อจะมาปราบมวยไทยว่างั้นเหอะเอาไม่ว่ากัน ยังไงคือลดอาวุธของเรานั่นแหละ โยกคอตีเขาไม่ได้หลายครั้งแต่ก่อนได้หลายครั้งด้วยนะ มาเจอช่วงบัวขาวไปต่อย K1 ดิปี 2004 และ 2006 ได้เข็มมาตอนนั้น แม่กติกาตั้งแต่ล็อกคอได้ไม่ให้ล็อกเลยตอนนี้ไม่เป็นไรไม่ล็อกก็ไม่เป็นไร โยกโตคอตีเขาได้ 2-3 ครั้งเนี่ย ตอนนี้กำหนดอาวุธของเราสักเกินคิกบ็อกซิ่งอยากจะเทียบชั้นมวยไทย แต่ลดกติกาลดอาวุธของเราหมัดเท้าเข่าศอกของเราลงเยอะอ่ะแยกกันยังวะเอาศอกสัวโดนถีบกระเด็นไป300 เมตรยังไงต่อเตะซ้ายเข้าไปอีกที่หนึ่งโดนอ้าวหมดยกที่2ครับพี่น้อง มี slow motion ให้ดู replay โอ้โหมาตรงเหรอปักเข้าไปบ้องหูไปทีหนึ่ง โอ้โห โดนเต็มๆเหมือนกันเนี่ยกระเสือกกระสนแลกหมัดกัน <laughs> ไม่มีน้ำหนักครับถ้าต่อยอย่างนี้ไม่ได้ออกทั้งหัวไหล่ คือยับยับยับไปเฉยๆไม่มีน้ำหนักไม่เป็นไร อ้าวซอกคอที่หนึ่งไม่จักกะจี้เลยเหรอซอกคอนี่ ที่กรามสะเทือนนะยก3อีลา รีบลงไป <laughs> ลงไปเถอะ บ่วันผิดทู่ผิดมีหลักแฟนมวยบ่มักว่าสั้นเอายกที่3อย่ากระพริบตา ต้องมียก4หรือเปล่าเนี่ย <laughs> คุณคำปอยเอาซ้ายขวาซ้ายขวายังไงต่อดูตามสายตาก็แล้วกันนะครับว่าใครจะออกทางไหนไปต่อยบ้านเขาอ่ะ ธรรมดาสักที่ไหน ขุนศอกอำมหิตหรือขุนศอกโกอินเตอร์นี่อดีตแชมป์ลุมพินี รุ่น154 ปอนด์นนตอนนั้นและรุ่นไหนอีกรุ่น147 ปอนด์ของประเทศไทย ยังเป็นนักชกจากค่ายมวยไทยในปี 2004 ของกรุงเทพมหานครเอาว่ายังไงโอ้โหซ้ายเข้าไป ยังไงต่อขยับเข้าหา เสียบไม่เข่า โอ้โหสาวๆปักเข้าไปเป็นแฟนหรือเปล่า เป็นแฟนหู หูย่าเฟย ใส่โยกที่ขวาเข้าไป ขยับเข้าหาหูย่าหรือหูปู่ก็แล้วแต่งานนี้หูย่าเฟย ยังไงยังไงอย่าคึกมาอย่าคึกอย่าผลักมา ขยับเข้าหาจดจ้องกลางเวทีเตะซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งไทรโยคป้องหูไปทีหนึ่งซ้ายขวาเข้าไปอีกเตะซ้ายเข้าไปอีกยังไงเสียบเข้าไหม <laughs> ยกขา ยังไงต่อ จดจ้องกลางเวทีไทรโยคขยับเข้าหา หูย่าเฟยก็ถอยล่นยกที่3แล้วกอดรัดฟัดเวียง แยกกันยังวะ ขยับเข้าหาโอ้โหครึ่งเตะครึ่งเข่าโอ้ยบ้องหู เอายังไงยังไงเสียบเข่าไปทีหนึ่งไม่ให้กอดคอเข่าลอยไปเฉยๆเนี่ยปักเข้าไป แยกกันยังวะ กรรมการพูดเพราะเอาอุ้ยบ้องหูอีกทีหนึ่ง ซ้ายขวานี่เห็นบอเห็นบอเห็นบอพี่น้อง คือเข้ามุม เข้าเชือกแยก ถีบสกัดตับฟรีฮาไว้ก่อนไทรโยคเดินเข้าหา ตีหน้ายักษ์ ขู่ไว้ก่อน กำลังยังเหลือเฟือหายใจทางปากแต่อีกคนหนึ่งหายใจทางเหงือกและท่าทาง หนุ่มแน่นกว่าต้องดูการหายใจระบบหายใจไทรโยคหายใจทางจมูกอยู่ครับพี่น้อง หูย่าเฟยก็หายใจทางเหงือกนิดหนึ่งเพราะอ้าปากวอหวอ <laughs> เอายังไงขยับโอ้กะแลกหมัดเลยลูกเดียวจอดแยกกันยังวะเอา ยังไงต่อยังไงซ้ายขวาโอ้เหมือนกับเข่าอ่อนอยู่เรื่อยเลย ตอนคุก ยกสุดท้ายแล้วพี่น้องซ้ายขวาโอ้โหลูกนี้ ยืนสดเลยยังไงยังไงเป๋โอ้ยขี้เกียจปนางเตะวืดไป กะนี่ซ้ายตรงไปเลยที่หนึ่งเตะเอาหมดยกพอดีเอาละมาลุ้น ซ้ายโอ้โหน้ำกระจายเลยครับพี่น้องปั้งเหมือนกันแรกคนโอ้เป๋เป๋เป๋ตามตามปักเข้าไป เอาละฟังกรรมการ ผู้ชี้ขาดบนเวทีแล้วยังไงต่อ ไม่มีเสียงนะครับนี่ไม่มีเสียงให้เลยเพราะเอาเสมอกันโอ้โหจากไหนเนี่ยปรมาจารย์เส้าหลินหรือเปล่า ปรมาจารย์กังฟู เป็นอันว่าเสมอกันก็ต่อ extra round เขาเรียกว่ายกพิเศษให้คือยกที่4 extra round division division ว่ากันไปภาษาอังกฤษเนาะ ถูกมั่งไม่ถูกมั่งก็ขออภัย <laughs> เอาละยกสุดท้ายคือยกพิเศษต่อเวลาเสมอกัน3ยกยกนี้ตัดสินจะไม่มียกที่5ครับพี่น้องกระโดดเตะเฮ้ยเตะคืนเนี่ยกระเด็นไป300โยชน์ปักเข้าไปซ้ายขวาเอาละออกอาวุธโอ้โหรอจังหวะ2เสียบเข่าไปทีหนึ่ง ยังไงต่อ ทีบเข้ามาไม่เป็นไรบ้องหูไปทีหนึ่งเสียบเข้าไปไม่ต้องกอดนะแยกกันยังวะ มันจะกอดหลายไหมบางนี่ไหม เตือนทีหนึ่งว่าสั้น <laughs> โดนซ้ายเข้าไปทีหนึ่งยังไงต่อโอ้ขี้โพ่อีกทีหนึ่ง ว่าไงพี่เลี้ยง <laughs> เหมือนจะให้เดิน เดินไปเลยเดินอย่างเดียวยกสุดท้ายแล้ว ระบบหายใจยังดีอยู่ใช้ได้ โอ้โหจะโยนเขาโอ้โหขโมยต่อยอ่ะเหมือนจะ เข้าไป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 หรือถอยเนี่ย <laughs> สัญลักษณ์โอ้โหซ้ายขวาซ้ายขวาหลบ ไม่รู้ให้ถอยหรือให้เดินน่ะเอาสิพี่เลี้ยง ปักปักแยบเตะซ้ายไปทีหนึ่งยังไงซ้ายผ่านตลอดเสียบเข้าไปทีหนึ่งยังไงซ้ายโอ้โหขวานี่พุงกะทิ เป็นยังไงเข้ามากอดเอาจะทิพโอ้จะเข้าแต่ไม่โดน ล็อกไว้ก่อน ไทรโยคทีบสกัดแล้วก็เสียบเข้าไปทีหนึ่งยังไงต่อมัดถากหัวสิวปืดไปทีหนึ่ง แล้วยับยับไว้ก่อนวัดระยะ ยังไงต่อซ้ายไปทีหนึ่งขวาไปอีกทีหนึ่งยังไงต่อโอ้ยโดนงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด <laughs> กรรมการเตือน เอาสองงัด <laughs> เสียบเขาก็เสียบสิไม่ต้องกอด แต่อีกคนหนึ่งล็อกคอเสียบอ่ะเอาซ้ายขวาเสียบเขาไปอีกทีแค่กันยังวะ <laughs> โอ้ยเสียบเขายาวไปอีกทีหนึ่งดูจังหวะนี้แหละครับพี่น้องว่าใครในสายตาของเราจะเป็นผู้กำชัยยังไงจะเอาความสดบทความเก๋าเหรอ ยังไม่พอเอาเคลียร์ล่างเบาๆเคลียร์ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ขยับเข้าหาอีกแล้วยังไงต่อ ยังไม่ออกอาวุธกัน กลัวเพียงพะโอ้ซ้ายตรงเสียบเข้าไปอีกทีหนึ่งดอกแยกกันยังวะ ยังไงซ้ายไปอีกทีผ่านตลอด ยังไง มาสิมาสิกลัวซะที่ไหนแล้วขวาไปอีกวัดระยะอย่างกระแทก ลอกเตะขวาแล้วเตะซ้ายตาม ไม่มีอาการเหรอ เข้าไปเลยเข้าไปเลยโอ้ยหมัดนี้พี่น้องเขาอ่อนเลยอ่ะ ยังไงอย่านะอย่านะอย่าเข้ามานะโดนโอ้เขี่ยล่างเบาๆบ้องหูไปทีหนึ่ง ยังไงอีกอย่าเข้ามาซ้ายขวาเตะสกัดอีกโอ้ไม่โดนล็อกคองคอยไว้ก่อนแยกกันยังวะ ชก เดินเข้าหาอีกแล้วครับพี่น้องโอ้ยหมดยก พิเศษนะต่อเวลารอดูคณะกรรมการผู้ชี้ขาด ข้างล่างเป็นผู้ตัดสิน โอ้ย <coughs> โทษทีครับ โอ้ยเอ้ยสุดเลยครับหมัดนี้โอ้โหย โอ้โหกามแทบย้ายไปอยู่ข้างหลังอ้าวฟังโอ้ยเรียบร้อย
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ